ดีเวียนช็อปร้านบริการจำหน่ายไก่ตันและเติม Robux ราคาถูกมากๆนะครับ ก็มีทั้งไก่ตันการันตี 6 หมัด แล้วก็ผลตื่นเนี่ยให้เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ และทางร้านดีเวียนช็อปเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่มไก่ตันราคาถูกนะครับ เพียงแค่ 15 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ลุ้นรับไก่ตันที่มูลค่าเกินราคาได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีกล่องสุ่ม Robux นะครับ ก็ราคา 30 บาทนะครับ ก็สามารถลุ้นรับรางวัลใหญ่ได้ถึง 22,500 Robux กันเลยนะครับ แล้วก็ยังมีกล่องสุ่ม Dark Blade นะครับ หรือว่าโยรุถาวรนะครับในราคาแค่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากไปใช้บริการนะครับ ก็ลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ อย่าลืมไปใช้บริการดีวินช็อปกันด้วยนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการฟาร์มผลรูมมาอย่างยาวนานนะครับตอนนี้เนี่ย 348 mastery แล้วนะครับ ก็ โอ้ผมฟาร์มมาโคตรนานอะ เอาเลยว่า ผมก็เห็นหลายคนเล่นนะครับ ก็ดูว่ามันโหดดีเนาะ ก็ทำการฟาร์มมัดอย่างไม่รีรอนะครับ นี่เลย ก็ค่อนข้างจะยากเลยนะใช้ได้แค่2 skill ฟาร์มเนี่ยผลรูม แต่ว่า damage ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยใช้ได้รัวๆเลย โอเค ตอนนี้นะมาก็ถึง 349 แล้วนะ อีกมาเดียวได้ skill ultimate นะครับ skill V โอเค นี่เลยเปิด room เรื่องการฟาร์มอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับ บึ้ม นี่ครับ ก็ผล room เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยนะ แล้วก็ กลาง room ได้ค่อนข้างกว้างขึ้นมานิดนึงนะ กว้างไม่มากหรอกกว้างนิดเดียว นะครับ ก็ทำการฟาร์มไปเลยนะครับ ผล room โอเคเรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับปื้มอ้าวนิดเดียวนะครับ ไม่ถึงอีกอ้าวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ปื้มโอเคครับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกนิดนึงไม่โดน ฮึส ตานแล้วอ้าวเอ้า โอเคไม่เป็นไรโอเคครับ เรียบร้อยครับ350 mastery โอเค แล้วก็จะมารีวิว skill V กันเลยนะครับ Gamma Rush อะไรทุกอย่างนั่นแหละ Rush Rush ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค skill ก็ประมาณนี้นะครับ ปุ่ม เป็นประกายแสงสีเขียวนะครับ นี่เลยครับ แบบนี้เลยนะ ก็ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับ เนี่ย โอ้ก็ damage แรงด้วยนะ โอ้โห ทำไปเล่นไปนะครับ โอเค และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเอาผลรูมไปล่าค่าหัวนะครับ ก่อนที่จะทุกคนจะไปชมเนี่ย ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนกดแล้วก็ ไป ผมจะเอาผลรูมไปล่าค่าหัวกันเลยนะครับ ไปครับไปชมกันเลย โอเคครับ ตัวแรกเนี่ยผมก็เดินมาเลยนะครับ เห็นเขาอยู่กันสองคนเนาะ ก็ ผมเนี่ยเป็นการล่าค่าหัวครั้งแรกสำหรับผลรูมนะครับ ก็เราจะลองดูนะครับ นี่เลยเขายืนนิ่งกันทำไมโอ้ยเขาเปิดผมแล้ว คือเขาเล่นเป็นมังกรนะครับ โอ้ เล่นสแปมซะด้วยโอเคโดนอยู่ครับ โอเคโดนอยู่ดึงมาปุ๊บโดนนะครับ โอเคครับสับเลย ก็กีตาร์ต่อนะครับ เอ้า ตายเลยนะครับ โอ้โห ก็ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะ เยี่ยมเลย โอเคต่อมาเนี่ยผมก็เห็นเขายืนอยู่แบบนี้นะ ผมก็จะทำการโอ้ยโอ้ยโอ้ย โมจิมานะครับเหมือนโมจิเขาจะเปิดไหม โมจิเปิดนะครับเอาเขาจับผมนะครับ โอเคไม่เป็นไร สวยแล้วครับ สับหน้าเขาเลยครับเรียบร้อย ก็ดึงมานะครับปุ๊บ โอเคเอา ping เอาผม ping นะครับพอดี โอเคตกน้ำนะครับกลางรูมใหม่ ขึ้นมาน่าจะไม่รอดสะพานขาดปุ๊บโดนไม่โดนด้วย โอเคดักหน้าเขาเลยครับนี่เลยครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็เรียบร้อยตุ้ม โอเคก็ตายเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงมากนะ โอเคเปิดรูมเลยเราจะเปิดผลเงานะครับผลเงาผลนี้ก็ ทำไมเขายืนนิ่งอ่ะ เปิดเขาเลยแล้วกันนี่เลยครับยืนนิ่งผมก็ไม่สนนะครับ ผมฆ่าหมดนี่เลย ปึ๊บ เคลากนะครับแล้วก็ดึงมานะครับแล้วก็ ultimate ตุ้ม โอ้ นะครับโคตรจะสวยนะครับนี่เลย โดยก็บึ้ม ตายนะครับไม่รอดโคตรจะแรงก็เป็นผลที่ combo ง่ายนะครับเอ้ย combo ไม่ง่าย combo ยากนะครับก็เล่นยากพอสมควรเลยนะผลรูมเนี่ยก็ แต่ก็สนุกนะครับต้องไปหาลองกันนะครับแต่ก็สนุกอะมันสนุกอะแต่มันยากอะ โอเคเขายืนนิ่งทำไม โอ้ผมพลาดนะครับตอนนี้ผมพลาดนึกว่าเขาจะมาครับโอเคครับนี้ได้นะครับนี่เลย ก็จะโดน damage โคตรแรงแล้วก็ตายนี่เลย โคตรแรงนะครับผลรูมก็ แรงจริงนะเนี่ยไม่ได้โม้ เดี๋ยวก็จะสู้กับเขาเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมก็จะท้าเขาสู้เลยนะครับท้าเขาประลอง โอเคแล้วเขาก็น่าจะสู้กับผมนะสู้ไหมสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ โอเคครับมาสู้กับผมนะ โอเคก็ไปครับผมจะสู้กับเขานะครับ ผมบอกเลยว่าเขาโดน combo ผมมาแล้วรอบนึงนะเขาน่าจะ ไม่กล้าเข้า room แล้วนะครับตอนนี้โอ้ย โอเคไปเปิดแก้เขาเลยนะครับ โอเคเขาออก room ผมตลอดเลยอ่ะดูดิ เขากลัวเลยนะครับนี่ครับจังหวะบท room เนี่ยก็ถ้าเกิดออก room เนี่ยก็คือจบนะครับ จบเลยอ่ะ ต้องตามกลางแบบตามกลางรัวๆถ้าเขาออกรัวๆก็คือต้องตามรัวๆนะครับ ที่ตรงนี้เขาเข้ามาแล้วนะครับโดนไหมโอเคโดนอยู่ ดึงพลาดนะครับหน้าจอสั่น ไม่เป็นไร เนี่ยเห็นไหมครับผมใช้ skill อะไรไม่ได้เลยนะเขาอยู่นอก room โอเคตัวนี้เขาอยู่ข้างในนะครับ ไม่โดนเลยนะ ทุกคนเขาจะฉวยโอกาสออกไปต่อเลยไหม เนี่ยเขาก็จะออกอย่างเดียวเลย กลางเลยนะครับดีเลย กลางบนฟ้าผมก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วเขาก็ออกอีกแล้ว ไม่ออกได้ออกดีไหมโดนไหมไม่โดนนะครับ ไม่โดนอีกแล้ว ออกได้ออกดีจริงๆนะครับคนนี้ โอเคกลางใหม่ครับออกได้ก็เราก็กลางได้นะครับโอเค แต่ก็ต้องกลางบ่อยมันก็เสียเปรียบนะครับถ้ากลางโดนจังหวะที่กลางโดน combo นะครับโอเคไม่เป็นไร ก็จะ พยายามสู้เขาไหมนะครับ โอเคโดนแล้วทุกคน ปั๊บปุ๊บเคโดนปาดนะครับแล้วก็ต่อไงดี พอปุ๊บจับไม่โดนนะครับไม่เป็นไรครับ ปุ๊บ ออกลงไปแล้วโอเคตามนะครับเดี๋ยวใช้ skill สี่ก็ได้ ตัวไหมไม่นิดเดียวนะครับ โอเคกลางฟ้าเลยแล้วกัน ยิง ไปเยี่ยงโอ้ยิงช้ามากนะครับไม่เป็นไร วิโดนแล้วนะครับ ทีโดนไหมไม่โดนแล้ว จับปั๊บไม่โดนแล้วโอ้ ไอ้ skill ไม่โดนเลย กลางใหม่นะครับกลางใหม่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  โอเคกลางแล้ว โอ้เขาก็วิ่งไปไหนเนี่ย โอเค ถ้าเขาแปลงร่างนี่ผมน่าจะ combo เดียวตายนะครับถ้าเขาแปลงร่างได้นี่ โดนไหมไม่โดนนะครับ โอเคครับแปลงร่างแล้วนะครับทุกคน ก็จะทำการ combo ใส่มังกรเลยนะครับ combo ใส่มังกรง่ายมากนะก็ทำการเข้าไปสับหน้าเขาครับโอ้ไม่โดนนะครับโอเคไม่เป็นไรก็ยิงไปเลยละกันเปี้ยงโดนแล้ว ไม่โดนได้ไงตัวใหญ่ขนาดนี้โดนนะครับก็ จะ combo แบบเขาต้องอยู่ใกล้ๆนะแบบนี้นะมังกรจะไม่ขยับนะครับมังกรไม่กระเด็นแล้วก็ combo ต่อได้เลย นี่ครับ combo ต่อแบบนี้เลยนะมังกรก็โดน combo one shot ตายเอ้ยไม่ใช่ one shot นี่ combo หลายช็อตนะครับตาย คือจังหวะนี้เขาก็มีนัวกันตรงนี้นะผมก็ไม่รู้เขานัวอะไรกันนะ แต่ผมก็จะฆ่าหมดทุกคนนะครับนี่เลยโดนนี่ โอ้ อะไรกันนี่ ผลงานก็บินเอาบินเอานะครับผมโอ้ค่อนข้างแสบตามากเลยครับตอนนี้ ค่อนข้างจะมองยากนะผลรูนตอนกลางคืน หรือว่าผมมองเล่นที่มืดด้วยไงเลยมองยากยากหน่อยโอเคผลงานรูนอย่างนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับแล้วก็เรียบร้อย ตู้มตายนะครับโอเคครับสำหรับคนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะถ้ารีบพูดนะครับเวลามีน้อยครับโอเคครับแค่นี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ